ไม่ว่าจะเอาไปเดินนอกในหรือวางงานเจ้ามือ เต๋าชุดนี้เป็นเต๋าเสียงตัวใหม่ล่าสุดน่าเล่นมากๆครับ จะเป็นเต๋าอะไรไปดูพร้อมๆกันครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอและวิธีการเล่นใหม่ๆจากช่างบอย สามารถกดติดตามที่ผมวงกลมไว้แล้วกดกระดิ่ง กดคำว่าทั้งหมด กดเลย สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระราม2นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างบอยจะมารีวิวเต๋าเสียงนะครับสำหรับใครจะเอาไปนะครับเดินนอกในหรือวางงานเจ้ามือเต๋าเสียงชุดนี้น่าเล่นมากๆนะครับมีชื่อว่าเต๋าฝืดลื่น ผมบอกไว้เลยนะครับ ตามร้านไฮโลหรือไฮโลทั่วไปเนี่ยมีน้อยเขาไม่ค่อยทำกันนะครับนะฮะ อันนี้เป็นช่างบอยคิดขึ้นมาใหม่ จะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันครับ
<coughs> อันนี้คือเต๋าฝืดลื่นนะครับ เต๋าฝืดลื่นไม่ใช่เต๋าเทร้องไม่ใช่เต๋าปาดนะครับ อันนี้คือเต๋าฝืดลื่นฝืดลื่นฝืดยังไงฝืดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ
เห็นไหม6 ครั้งเลยเห็นไหม
6 ครั้ง อันนี้ฝืดเป็นฝืดแทง6นะครับ สามารถสั่งได้ว่าจะเอา1 2 3 4 5 6ว่าจะให้ฝืดเบอร์ไหนนะครับ วิธีการเล่นคือเขย่ามาปั้ง แล้วเราก็เทฟังเนี่ยครับ
เห็นไหม6 ครั้งเห็นไหม
เห็นไหมครับ เทฟังแบบนี้ เห็นไหมครับฟังจังหวะ2เห็นไหมครับเนี่ยถึงแทง6กัน
เห็นไหม นะครับ
เนี่ยครับเต๋าฝืดลื่น ลักษณะการข้อดีของมันคือแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กเนี่ย
ไม่ใช่งานแม่เหล็กนะตัวนี้นะแม่เหล็กตรวจไม่เจอ
ไปตรวจ ยังไงก็ไม่เจอครับแม่เหล็ก
ทุบไม่เจอ
ทีนี้ตัวตอสใช่ไหมครับ ตัวตอสก็ตอสไม่เจอ ทุบก็ทุบไม่เจอนะครับ แล้วแผลเนี่ย แผลมันเนี่ย แผลมันนี่สวยมาก ตาเปล่าแทบจะมองไม่เห็นเลยครับสายตาเปล่าแทบจะมองไม่เห็นแล้วมือลูบแบบนี้ไม่มีสะดุดนะครับ
นะครับ
แผลมันมือลูบแบบนี้ไม่มีสะดุด
นะครับ
ตาเปล่านี่แทบจะมองไม่เห็นเลย แต่วิธีการเล่นเนี่ยคือเสียงเนี่ยชัดแน่นอน เวลาเล่นมันเล่นง่ายครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม
เห็น 6ไหมเห็นเป็น6ไหม
มันจะฝืดลงมาไหมเห็นไหมครับ
คือไฮโลจุดไฮโลตัวเนี้ยมัน คือเรารอเล่นฟังเสียงตกนะครับถ้าเกิดมี6มันจะตกตามหลัง
บางคนฟังเสียงตกฟังยังไงใช่ไหมครับ ฟังเสียงตกฟังแบบนี้ครับ
นี่เห็นไหม
เห็นไหมครับ มีจังหวะ2เห็นไหมครับ
ปกติไฮโลมันจะไปพร้อมๆกันอ่ะลองเป็นหน้าอื่นสิ ลองหน้าอื่นที่ไม่ใช่6
ดูนะครับฟังนะครับ เนี่ยมันจะมีเสียงตก แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่6ล่ะครับ มันไม่ใช่6เห็นไหมครับ มันจะมาไม่มีเสียงจังหวะ2
เห็นไหมมันไปปึ๊ดเดียวเลยอ่ะเห็นไหม
เห็นไหมครับ
เต๋าวัดเต๋าฝืดลื่นตัวนี้น่าเล่นมากๆครับท่านผู้ชม
อันนี้น่าเล่นมากๆ
นะฮะ
ไปแอบเปลี่ยนแอบอะไรนะครับพี่ ไปแอบเปลี่ยนแอบอะไรให้โลให้เทน่าเล่นมากๆอันเนี้ย ถ้าเกิดไปแอบเปลี่ยนเต๋าต้นทุนไม่สูงนะครับ ถ้าเกิดจะไปซื้อสกิดไปเล่นก็ต้องมีชุดละ1,000 กว่า 2,000 3,000 4,000 ก็ว่ากันไปของสกิดแต่อันเนี้ยต้นทุนราคาหลักร้อยเอง อันเนี้ยไปเปลี่ยนสักที10 ชุดมัดหนึ่งก็ยังไม่เท่าไหร่เลยพี่
นะครับนะฮะน่าเล่นนะครับ
อันนี้น่าเล่น
เต๋าฝืดลื่นนะครับ ผมบอกว่า เป็นเต๋าที่ คนไม่ค่อยทำกันนะครับผมนะฮะ
ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีครับทุกวันนี้ไม่ค่อยมีเพราะอะไรเพราะมันโบราณแล้วครับมันโบราณแต่แผลโบราณเนี่ยคนนึกไม่ถึงครับเอากลับมาเล่นกัน
นะ นะฮะ
อันนี้แผลโบราณคนนึกไม่ถึงแต่ของผมเนี่ยเล่นหมดทั้งโบราณทั้งเก่าทั้งใหม่เล่นแผลไหนที่มันได้ตังค์ผมเล่นหมด
นะครับ นะครับ
อ่า
เล่นง่ายนะครับผมแนะนำเลยใครจะเอาไฮโลเต๋าเสียงเนี่ยอย่าลืมเต๋าฝืดลื่นแล้วกันนะครับอย่าลืมเต๋าฝืดลื่นผมว่าน่าเล่นนะครับ
เนี่ยครับ เห็นไหมครับ
แล้วเด็กใหม่ๆขึ้นมาเล่นใหม่เนี่ยบางทีไม่รู้จักนะฮะผมบอกไว้เลยนะครับมองข้ามนะฮะโอเคครับสำหรับใครนะฮะอยากได้เต๋านะครับ ฝืนลื่นตัวนี้ไปเล่นนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเข้าไปสั่งในแฟนเพจ Facebook เดี๋ยวขึ้นแฟนเพจ Facebook ไว้ให้เข้าไปปรึกษาช่างบอยได้หรือโทรเบอร์โทรศัพท์นะครับ ไลน์นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ฝากกดไลค์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมีเหลี่ยมการเล่นใหม่ๆนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปนะครับผมแล้วก็ ต้องย้ำตรงนี้ทุกคลิปว่าช่างบอยเป็นคนเล่นจริงนะครับผมให้คำปรึกษานะครับตรงจุดอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะ จะเรียนมวยต้องไปเรียนกับครูมวยนะครับผมนะฮะ เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้อวยตัวเองหรือไม่ได้ ภาวนาตัวเองนะครับก็ พอมีประสบการณ์บ้างนะครับผมก็ พอให้คำแนะนำพี่ๆเพื่อนๆได้นะครับก็ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านนะฮะ